แปลกแต่จริงจ้า วันนี้ละออฟาร์มมาขายของที่ศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ขากลับดูดิ ฟ้ามันแบ่งครึ่งเลย จะทันไหมวันนี้ จะทันไหม ที่ละออฟาร์มอะตกหรือเปล่าก็ไม่รู้ ดูสิ มืดครึ้มจนน่ากลัว เราหรือก็เดินรีบเร่งฝีเท้าเพื่อจะไปให้ทันรถ ดูมันสิ มันครึ้มขนาดนี้ เหมือนฟ้าจะถล่มทลาย สงสัยคงไม่แคล้วแน่ๆ เลยงวดนี้ ต้องตกหนักแน่ๆ มาเลยที่ละออฟาร์ม